วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือถามว่ากาขนาด ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดหก แล้วก็ สอง ต่างกันอย่างไรนะครับ ตอบง่ายๆก็คือความกว้างต่างกันนะครับ ก็คือรูของหัวสีกับเข็มเนี่ยขนาดต่างกัน ศูนย์จุดแปด ก็คือ ศูนย์จุดแปด มิล ก็จะมีรูสีที่ขนาดเล็ก หนึ่งจุดหก ก็จะมีรูสีที่ใหญ่ขึ้น สอง ก็จะใหญ่ขึ้นตามลำดับ ถามว่ามันใช้งานต่างกันยังไงนะครับ ตัว ศูนย์จุดแปด เนี่ยจะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการปริมาณสีที่ออกมาน้อย ยกตัวอย่างอย่างเช่น การพ่นซ่อมเฉพาะจุด เราไม่ต้องการให้สีเนี่ยออกมาเปียกมากเลยทีเดียว ก็คือเป็นลักษณะการพ่นไล่ขึ้นมาจนเนื้อสีเต็ม ส่วน หนึ่งจุดหก เนี่ยจะเหมาะสำหรับพ่นสีที่ไม่มีบอลหรือสีโซลิดนะครับ หรือพวกเคลียร์หรือพวกสีรองพื้นที่ต้องการความเปียกของสีเยอะๆจำนวนเที่ยวในการพ่นเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ ถ้าเราต้องการความเปียกมากๆ ต้องการความฉ่ำมากๆ แล้วเราจะไปใช้ ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ย สีมันก็จะไม่เปียก เราต้องพ่นหลายๆเที่ยว ซึ่งการพ่นหลายๆเที่ยวเนี่ยก็จะทำให้ผิวสีเนี่ยไม่สวย แล้วก็เสียเวลาในการทำงานด้วย ใช้เวลามากกว่าที่จะเต็มชิ้นงาน ส่วนขนาดเบอร์สองนะครับเบอร์สองส่วนใหญ่ในงานรถยนต์เนี่ยใช้กันน้อยนะครับ นอกจากงานพิเศษจริงๆ อย่างเช่นการพ่นสีอีพ็อกซี่ที่ต้องการให้ความหนาในแต่ละชั้นเนี่ยหนามากๆ เราก็จะใช้หัวปืนเนี่ยขนาดเบอร์สอง ในปัจจุบันเนี่ยมีการพ่นด้วยลูกเล่นใหม่ๆ การนำกากเพชรเข้ามาพ่นในงานรถยนต์ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วขนาดของกากเพชรเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเม็ดมุกเม็ดบรอนซ์นะครับ ถ้าเป็นปืนธรรมดา หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดสาม เนี่ยมันจะพ่นพวกกากเพชรเนี่ยไม่ได้ คือพ่นไม่ออกปืนมันตันเราก็สามารถใช้เบอร์สองเนี่ยสำหรับพ่นตัวกากเพชรนี้ได้ การเลือกขนาดของปืนเนี่ยก็คือดูลักษณะงานที่เราใช้นะครับ เราใช้ลักษณะไหนมากที่สุดนะครับ เราก็ควรที่จะเลือกขนาดของปืนขนาดนั้นให้เหมาะสมกับงานที่เราต้องการครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านเพื่อนำไปใช้งานนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ